สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Plutosofar นะคะ วันนี้เราก็จะมากับเคล็ดลับการเล่น Lunox สำหรับคนที่หัดเล่นใหม่ๆแล้วนะเออจะบอกว่าจริงๆเราไม่ใช่ pro player นะ แต่ว่าเราเล่น Lunox มาค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับคิดว่าเทคนิคที่ทราบเนี่ยน่าจะมีประโยชน์สำหรับใครที่เอาไปดัดแปลง หรือว่าคนที่เล่นแล้วก็มีพรสวรรค์อาจจะเอาไป ใช้ได้เกิดประโยชน์มากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำ skill คร่าวๆกันเลย Lunox เขาจะมีสอง ulti นะ ถ้าเรากด skill หนึ่งปุ๊บ ulti ของเขาจะกลายเป็นตัวนี้ทำให้เราเป็นลูกแก้ว แล้วก็รอดพ้นจากการล็อกเป็นเป้าอย่างเงี้ยจะไม่ตกเป็นเป้าเป็นเวลา สองจุดห้า วินาทีนะคะ อันนี้มันจะช่วยให้ฮิวได้นิดนึง แล้วก็ทำความเสียหายด้วย บางทีเราก็จะชอบเปิด ulti ตัวนี้ก็คือ flick เข้าไป แล้วก็ตอนที่หลอดถมบ้านฝั่งตรงข้ามเงี้ย เราก็จะกด เอ่อ ulti ตัวนี้เพื่อให้ฝั่งตรงข้ามเขา panic ให้เขาตกใจให้เขาใช้ skill อะไรเงี้ยอ่ะแล้วเราก็จะไม่ตกเป็นเป้านะคะทุกคน นั่นแหละ หรือไม่ก็จะเอาไว้เป็นเอาตัวรอดก็ได้นะ ถ้าเรากดทันนะคะ skill ตัวนี้ค่อนข้างมีประโยชน์นะ มีประโยชน์มากๆ บางทีถ้าหมด skill นี้แล้วก็จะสามารถต่อ skill สีม่วงได้เลยอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็น skill สีม่วง ที่ถ้าเรากดใช้ skill สองปุ๊บ มันจะกลายเป็น ตัวนี้ skill สีม่วงมีประโยชน์ยังไง ก็คือเนี่ยมันจะพุ่งไปได้ในทิศทางที่เราต้องการนะคะ ถามว่าพุ่งอย่างเดียวไหม ไม่ใช่ พุ่งปุ๊บ แล้วทุกคนเห็นตรงเท้า Lunox ไหม มันจะทำให้ skill สองอ่ะไม่มี cooldown อยู่เป็นเวลาสี่วินาทีนะคะทุกคนอ่ะก็คือเราพุ่งไปอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้เรา ตั้งเป็นไม่มี cooldown นะคะ มันก็เลยหายไปเร็ว เนี่ย พุ่งปุ๊บ เห็นปะวิธีดูว่า เอ่อเอฟเฟกต์ skill ยังเหลือไหมก็คือตรงเท้านะ มันจะทำให้ skill ยิงได้แบบอีกสี่วินาทีนะคะทุกคน Lunox อ่ะ หัวใจสำคัญก็อยู่ที่ skill สองนี่แหละที่สามารถเจาะแทงได้ค่อนข้างดีนะคะ แต่ถามว่ามีข้อเสียไหมก็มีข้อเสียก็คือ เราไม่ได้เป็น mage ที่มี stun เยอะค่ะ ถ้าเราไม่มีโอกาสได้ยืนยิงเลยเนี่ยมันก็จะเล่นค่อนข้างยากนะคะ โดยเฉพาะถ้าเราเอาไป solo rank แล้วแบบบางทีเราอาจจะไม่ได้เจอทีมที่แบบเป็นดังใจหวังมากนักนะ เออ มันก็จะค่อนข้าง <laughs> ทรมานใจนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะ โอเค เดี๋ยวเราก็มารู้วิธีกัน ทีนี้มาดูวิธี combo ง่ายๆกันค่ะ ในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามเขาอยู่ในป้อมนะคะ เราจะใช้ blink ม่วงในการ เราก็จะขอเรียก ulti ว่า blink นะคะ หรือว่าพุ่งก็ได้อะไรเงี้ย เออ เราจะใช้ ulti ในการพุ่งเข้าไปเห็นไหม จะเป็นสี่ flicker หนึ่ง สาม สอง เออ ไม่ใช่ สี่ flicker หนึ่ง สาม สี่ นะคะสำหรับใครที่อยากเออท่องจำก่อนจำให้ได้แล้วจะได้รู้จังหวะอย่างเงี้ย อ่ะ หรือว่าจะใช้แบบสี่ flicker สาม หนึ่ง สี่ ก็ได้ เพราะว่าการที่เรากด skill หนึ่งครั้งหนึ่งน่ะ ulti มันจะเปลี่ยนใช่ไหม แต่ว่าที่พี่แนะนำก็คืออยากให้แบบ เอ่อ ulti ก็คือให้อยู่ในร่างม่วงนะสี่ flicker หนึ่งกดหนึ่งไปก่อนเพื่อที่ให้ ulti มันเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วก็กดสามนะคะ แล้วก็ค่อยกดสี่เพราะบางทีอ่ะไอตัวการแสดง skill อ่ะบางทีเรากดหนึ่ง ulti มันก็ไม่ได้จะเปลี่ยนทันทีทุกคนเพราะฉะนั้นอ่ะก็เลือกใช้เอาถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดแต่ว่าอันนี้ไม่ต้องดูด้วยว่าฝั่งตรงข้ามมี stun อะไรไหมเช่นนี่แบบเคย flick เข้าไปเจอฟังโก้ฟังโก้ยังมี ulti อยู่เลยเงี้ย <laughs> เราจะโดนเขาไอ้นี่เอานะคะก็มีประมาณนี้และทีนี้มาดู ulti ที่เป็น ulti ม่วงบ้างนะคะทุกคนจะพุ่งยังไงเราพุ่งปุ๊บแล้วก็ยิงใช่ไหมพี่แนะนำให้ทุกคนยิงเฉียงพุ่งเฉียงไปข้างๆพยายามอย่าตรงเข้าไปหาเขานอกจากเรามั่นใจแล้วว่า ศัตรูตัวนั้นเขาไม่เหลือ ulti ไม่เหลือ skill หนีแล้วเราถึงพุ่งหาเขาตรงๆอืม เพราะว่า เราต้อง make sure บางทีหรือว่า มันต้องไม่มีใครมาจับเราทุกคนเนี่ยคือถ้าเราพุ่งตรงๆเนี่ยเห็นปะทำได้นะถ้ารู้ว่าเขาไม่เหลือ skill แต่ถ้าเขาเป็นฟังโก้เป็นเซเบอร์เป็นยูโดราที่มี skill ครบพร้อมอะบางทีอะเราอาจจะไม่ไหวก็ได้นะถ้าของเราไม่นำอะเออโอเคเราก็ควรจะแบบว่า เออพุ่งแล้วก็อยู่ข้างๆอ่ะให้เพื่อนทำจังหวะให้อะไรแบบนี้นะคะพูดเหมือนง่ายแต่ว่าไป solo rank ไปเล่นบางทีก็ยากอยู่นะเพราะบางที เราก็อาจจะไม่ได้เจออะไรตรงใจนั่นแหละแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็รู้ไว้คร่าวๆรู้ไว้จะได้เอาไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ ประมาณนั้นนะ อ่ะ ทีนี้สำหรับการพุ่งการอะไรต่างๆก็มีประมาณนี้ทีนี้มาดูเกี่ยวกับเรื่องการดักพุ่มบ้างดีกว่า ดักพุ่มกับก้อนหินอะไรเอ่ยใดต่างๆนะคะ เห็นไหมว่า skill เนี่ยเวลาเราพุ่งอ่ะเราต้องดูนะถ้าปลายลูกศรเราอ่ะมันไม่โผล่อย่างเงี้ยเห็นไหมวิธีดักก็คือ เราดักเข้าไปในก้อนหินศัตรูเดินมาเขาจะไม่เห็นเราเหมือนเวลาที่เราเดินไปเราไม่เห็นคนที่อยู่ในหญ้าแต่ว่าการดักที่ พยายามอย่าพลาดก็คือเนี่ยเวลาจะ blink ใช่ไหมต้อง blink เข้ากำแพงพุ่งเข้ากำแพงแล้วก็ จะได้ยิงศัตรูได้แต่ถ้าเกิดเราพุ่งออกข้างนอกเห็นปะเราจะไม่เห็นตัวศัตรูทุกคนซึ่งเราเคยเป็นแบบนั้นเราลนแล้วเราก็แบบพุ่งออกข้างนอกอ่ะเราก็ไม่เห็นเขาอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นอ่ะพยายามเวลาที่เราจะ combo อ่ะอย่าให้เขาเห็นเราแต่เราน่ะเห็นเขาไว้อะไรเงี้ยเออ มันก็จะทำให้มีประโยชน์ในการดักต่างๆนะคะ ทีนี้มาดูว่ามาเป็นนักธรณีวิทยานิดนึงแล้วกัน สำหรับเรื่องก้อนหินนะทุกคน ว่าเอ๊ะพี่คะแล้วการพุ่งเนี่ยพุ่งยังไงเหรอหินบางอันก็ผ่านได้บางอันก็ผ่านไม่ได้ ก้อนหินอะให้ดูที่ปลาย skill นะคะทุกคนสมมุติว่าถ้าเราเล็งปลาย skill ออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยมันจะพุ่งผ่านได้นะอ่า เนี่ยเห็นปะมันจะพุ่งผ่านได้ มันก็เหมือนกำแพงมันจะหนาอย่างเงี้ยแต่ว่า เราก็พุ่งผ่านได้เห็นปะเห็นไหมถ้าปลายปลาย skill มันชี้ออกมาข้างนอกอย่างนั้นนะก็คือเนี่ยจะพุ่งผ่านได้นะคะทีนี้มาดูมุมนี้ มุมนี้ไอ้ไอ้ตรงหนาๆเนี่ยไงก็ไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าให้เล็งอย่างเงี้ยนะคะเออ ก็คือถ้าลูกศรมันพ้นออกมา เนี่ยอย่างนี้ก็คือไม่ได้ แต่ถ้าแบบนี้ ก็คือได้ อืม มาดูที่มุมนี้บ้างนะคะ อันนี้ก็ดูหนานะ แต่ว่าดูดิ ปลายออกมาแค่นิดเดียวนะทุกคน อันเนี้ยถ้าปลายไม่ออกมาก็คือไม่ได้ใช่ปะ แต่ว่าถ้าฝั่งเนี้ยนะออกมาแค่นิดเดียวเองก็คือพุ่งได้เฉยเลยอะ อืม ที่จริงอะพุ่มตรงแบบแดงไอเนี่ยมันก็ได้เหมือนกันนะ เราลองทำดูอะ เอ่อ ถ้าถ้ามุมเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าปลายลูกศรยังออกมาไม่สุด มันจะไม่ได้ แต่ถ้าออกมาแบบเนี้ย ออกมาแล้วเนี้ย ก็คือพุ่งได้ทุกคน อืม ทุกคนลองไปทำดูนะคะ มันน่าจะมีประโยชน์ตอนไฟตอนหนีไฟมากๆเลยอะ เพราะฮีโร่บางตัวเขาไม่มี skill พุ่งในการที่จะตามเรานะคะ คล้ายๆกับตอนที่เราเล่นคากุระแล้วเราพยายามโดดผ่านพวกก้อนหินนั่นแหละทุกคน โอเคค่ะ ยังไงเดี๋ยวไปรับชมการเล่นกันในคลิปนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ในแมตช์เนี้ยนะคะ เวทฝั่งตรงข้ามก็คือซาเวียนะคะ ซาเวียเขาจะยิงค่อนข้างแรงนะ เช่นถ้าเรายืนหลัง creep แบบนี้นะคะ เขายิง skill หนึ่งมาเงี้ย มันก็จะยิ่งผ่านเยอะ เพราะว่า skill ซาเวีย skill หนึ่งยิ่งยิงผ่านศัตรูเยอะ ยิ่งจะไกลแล้วก็แรงนะคะ เราก็เลยกลัวมากถ้าเราจะเข้าใกล้ซาเวียไม่ได้ทุกคน อันนี้เราก็เดินมาเข้า fight นะคะ การเดินอย่างนี้เป็นการเดินที่แปลกนะ แต่บางทีเราก็จะเป็นอย่างนี้บ่อย คือเราไปดูคลิปล่าสุดที่เราลงนะคะทุกคน เรารู้สึกว่าเราก็เล่นแบบ มีความลังเล มีความแบบไม่แบบเด็ดขาดอะเออ เราก็รู้สึกว่าแปลกๆอยู่หลายจังหวะนะ เออ ก็คือว่าจะพยายามไม่ใจร้อน แต่ว่าคลิปล่าสุดที่ลงไปก็คือใจร้อนมากนะ แต่มาลองดูคลิปนี้กันค่ะ พอดีว่าเราเพิ่งไปเห็น ปกติเราเป็นคนที่ไม่ค่อยออกดาบฉะทุกคน แต่ว่าทีเนี้ยเราไปดูไลฟ์สดมาเมื่อคืนนะคะ เป็นของ lunox ฟิลิปปินส์น่ะ น่าจะเป็น lunox เอ่อ เบอร์สองมั้ง lunox ที่เขาอันดับสองอะ เบอร์สอง lunox อันดับสอง เขาเล่นดาบฉะ แล้วก็ออกเพชรเขียวประมาณชิ้นที่สามหรือไม่ก็สี่นี่แหละค่ะ แล้วรองเท้าเขาไม่ได้ออกเป็นรองเท้าเจาะเกราะ เขาจะออกเป็นรองเท้า เอ่อ แบบว่ารองเท้ากันเวทนะทุกคน อืม เราก็คิดว่าเออบางทีเราก็ลืมจุดนี้ไปนะ เนี่ยดูซาเวียดิ บางทีเขาผสาน skill แล้วมันจะ stun เรานะคะ เราก็ต้องหลบออกมาก่อนนะ เราก็เลยอยากลองมาเล่นเซตนั้นตามเขา เขาจะออกเป็นรองเท้ากันเวท ดาบฉะ แล้วก็เป็น เอ่อ คทาอัจฉริยะ แล้วก็เพชรเขียวค่ะ ชิ้นที่เหลือมันจะออกตามสถานการณ์ เช่นบางทีถ้าเป็นแทงเยอะๆ เขาอาจจะออกโคมประทานพร แล้วก็พวกเจาะเกราะนะคะ แต่ว่าในแมตช์เนี้ยเราลองเล่นดูเรารู้สึกว่าดาบฉะค่อนข้างจะแบบว่ามีประโยชน์มากเลยทุกคน อืม ถามว่าหลังจากแมตช์นี้ที่เราเล่นเราก็ลองไปอีกหลายแมตช์นะคะ แต่ว่าในการ solo rank มันก็ <laughs> เหมือนอย่างที่บอกนั่นแหละ มีทั้งตาที่เล่นได้แล้วก็เล่นไม่ได้นะคะ แต่ว่าทุกคนลองดูคลิปนี้นะ แล้วก็ลอง แบบว่าลองเอาไปออกของดู ลองเอาไปหาจังหวะเล่นดูนะคะ เขาอยู่เยอะนะ แล้วตัวซาเวียเนี่ย ถ้าเราเข้าใกล้เขาไม่ได้อะ เราจะเสียเปรียบมากๆเลยนะ เพราะว่าตัว skill มันจ่ายได้เรื่อยๆ แล้วก็ไกลอะ ถามว่าสำหรับเรานะ ถ้าเราเจอซาเวียเงี้ย ถ้า lunox มี flicker แล้วก็เข้าประชิดซาเวียได้อะ เราสู้ได้นะทุกคน อืม เพราะว่าตัว skill ของซาเวียมันต้องผสาน skill แล้วถ้าเรากระโดดแบบ พุ่งเข้าไปด้วย ulti แล้วก็ flick เข้าไปเงี้ย บางทีเขาผสาน skill ไม่ทันนะ นอกจากเขาจะมี flick หนีเราอะ อืม เนี่ยมันอย่างเงี้ย แต่ว่า <laughs> แต่ว่าอันนี้เขาก็มีคน มีเฟย่าอยู่ตรงนี้นะคะ จังหวะดีมากเลยที่สู้อยู่เข้ามากันตรงนี้ได้ทันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็กลับก่อนละกัน skill เขามันไกล skill เรามันใกล้อ่ะ อืม กับ mage อย่างพวกฟาซ่าที่ตอนนี้ก็ค่อนข้างแรงนะ ที่จริงอ่ะฟาซ่าแรงมานานแล้วนะทุกคน แรงแล้วก็เป็นตัวที่มี stun ด้วยอะไรแบบเนี้ย แล้วก็เล่นไม่ได้ยากมากเท่าไหร่ แต่เราสำหรับเราเราเล่นแล้วเราไม่ค่อยถนัด แต่ว่าเป็นอีกตัวที่แรง ถ้าจะเล่น lunox คู่กับฟาซ่าก็คือเราต้องเข้าให้ถึงตัวเขาอะ อืม แล้วก็ combo ให้เขา เก็บ kill ให้ได้เร็วที่สุดนะคะ เนี่ยมันอย่างเงี้ย ถ้าเรารู้สึกเห็นปะ ถ้าเราเข้าใกล้เขาได้แต่นี่เขามี flick เขาหนีไป มันจะต่างจากยูดอลาตรงที่ยูดอลาเขาบางทีเขาใช้ skill stun เราเนี่ย เดี๋ยวทุกคนรอจังหวะนะ เราจะหนึ่งสามแล้วก็เปิด เปิดเหลืองเข้าไปนะคะ บางที ulti สว่างก็จะเรียกว่าเปิดเหลืองนะคะ อะไรต่างๆ
Who knows if this is actually just a dream?
อยู่เยอะเกินนะทุกคน ยังดีที่แบบว่า ulti ulti เหลืองมาพอดีอะ เหมือนจะไม่ไหวก็ต้องกลับนะคะ เพราะว่าระยะไม่ถึงแล้ว แล้วก็เลือดน้อยมากเลยทุกคน ได้ชิ้นที่สองแล้วชิ้นที่สามจะออกคาถาอัจฉริยะนะคะ เป็นคนที่จนที่สุดเลยตอนนี้แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เล่นๆไปก่อน
I think I've met you in one of my dreams.
ตอนนี้เราอยู่แรงตำนานนะทุกคน emblem ที่ใช้เราใช้เป็นตามรูปเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าเราน่าจะขึ้นให้ที่หน้าคลิปแล้วแหละทุกคน
You can't have order.
เราเปลี่ยนมาใช้ไอตัว ฉีกขาดหรือเปล่าอะเมื่อกี้ใช้อะไรนะลืมอะ แต่ ลืมว่าตัวเองเซตอะไรไว้นะคะ ไม่ไหวฟิกหนีเลย
Balance is the only truth.
Our turret has been destroyed. Solo kill. Our turret is under attack.
You can't have order without chaos.
Launch attack!
ติ๊กบอกเพื่อนนะคะ เฟย่าก็อยู่ตรงนี้ด้วยทุกคน
An enemy has been slain. Ally has been
เก็บไม่ได้นะคะ เก็บคิวไม่ได้ ยังเหลืออันติเหลืองนะ
I'm willing to sacrifice myself.
เยอะไป
Initiate retreat. Your team destroyed a turret.
มียาได้ป้อมบนแล้วนะคะ ก็ยังดีแต่ว่าเลือดน้อยอะถอย ต้องถอย
Forgotten who I was.
Our turret has been destroyed. Initiate retreat. Ally has been slain.
Who knows if this is actually just a dream? I think I've met
บิงแล้วก็ฟิกหาเลยนะคะ ปึ๊บ นี่ถ้าเกิดมันเหลือ skill มันก็ยังพอได้นะทุกคน แต่ว่าเห็นอะไรนั่นไหม ตามมาเต็มเลยอะ <laughs> ไม่มีคนมารับนะคะ
Killing spree. An enemy has been slain. Ally has been slain.
I've been away for too long and forgotten who I was.
เขาฟิกไปแล้ว การที่เราใช้ skill กดดันให้เขาแบบจ่าย flick หรือว่าใช้ ulti อะไรอย่างนี้ไปนะ ก็เป็นประโยชน์นะทุกคน อืม แต่ว่าตอนนี้จะอยู่ได้ไหม ประเด็นคือเขาเปิดสะท้อนแล้วดิฉันก็ยิงเขา เผลอๆก็อาจจะไอ้นี่อยู่ดีนะคะ
Team destroyed a turret.
ก็อาจจะไม่รอดอยู่ดีเพราะว่าซาเวียมี skill อะ เราเริ่มแรงแล้วนะคะ ดาบฉะมีสลับทัน ถ้าสลับทันมันจะเป็นจังหวะประมาณนี้ทุกคน แต่ว่า เนี่ยแหละ ข้อดีของซาเวียนะคะ ใครที่เล่นเก่งๆก็เป็นอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อ teamfight มากเลยนะทุกคน ระยะมันทั้ง map อะคือระยะมันทั้ง map ทุกคนรอเราก่อนนะคะ เราก็จะเล็งซาเวียเหมือนเดิมนะคะ เพราะค่อนข้าง ค่อนข้างล็อกขาได้แบบเวอร์วังมาก ปุ๊บ แล้วก็เหลือง ดาบฉะทำงานแล้วทุกคน ทุกคนฟังเสียงดาบฉะออกใช่ไหมคะ มันจะเป็นเสียงแบบ เอกลักษณ์อะ เออ เป็นเสียงแล้วก็แบบ ปกติเราไม่ค่อยออกไง แต่พอแบบรู้สึกว่า โอ้โห คิวได้ขนาดนี้เลยเหรอ ก็น่าออกอยู่นะ ก็น่าลองอยู่นะ แต่มันเป็นการเก็บ stack เนาะ มันเป็น item ที่ต้องมีการเก็บ stack เพราะว่าถ้าเราเป็นตัวเก็บ kill kill ได้เยอะๆ เป็นสิบกว่า kill ขึ้น หรือว่าหลายๆ kill ขึ้นอย่างเงี้ย มันก็จะดี แต่ว่าถ้าเราแบบ เอ่อ โดนเขา kill บ่อย เราตุยบ่อยอย่างเงี้ย เออ มันจะทำให้ stack ลด แล้วมันก็อาจจะลดความแรงไปด้วยอย่างเงี้ยนะคะ พยายามอย่าตายอ่ะ เน้นเก็บ kill อย่างเดียวรัวๆเลยอ่ะ แต่ว่าเก็บ kill แล้วก็ดันป้อมนะคะ เราได้เพชรเขียวได้อะไรแล้วเราออกเป็นเจาะเกราะ จะเข้าแนวหลัง แต่ว่าจะเหลือชีวิตรอดออกมาเปล่า บางทีมันก็จะแบบว่า skill ทันนะคะ เช่นแบบว่า เอ่อ blink ม่วงเข้าไป แล้วก็ยิง skill สองประมาณสองครั้งก็ได้ แล้วค่อยกดหนึ่งเพื่อที่จะ ใช้ เอ่อ ulti เหลืองนะคะ lunox ตีหลอดแรงนะทุกคน เดี๋ยวเราไปรอตีหลอด อันนี้ตอนแรกตั้งใจว่าจะแอบก่อนนะคะ เพราะไม่อยากให้ฝั่งตรงข้ามเห็น แต่ก็รู้สึกว่ากลัวเขาตีช้า <laughs> เห็นใครมาไหม มีคาโตกับฮานาบิมา เล็งนักยิงไปเลย ถ้าเล็งได้นะ ฮานาบิก็ดูดเลือดอยู่นะ แต่เราก็เจาะเกาะไงทุกคน เราก็เจาะอยู่อะ ถ้าใครนะที่มีเพื่อนเล่นแทงให้ หรือว่าเล่นนักสู้เล่นอะไรให้แบบยืนไปด้วยกันดีๆ เราคิดว่า lunox เป็นตัวที่แบบ โคตรดีอะ เราว่ามันโคตรดีเลยนะ เป็นตัวที่ดีมาก ถ้าเกิดไปกับทีมที่ค่อนข้างโอเคมากๆ อันนี้ขออนุญาตแย่งบัฟนะ <laughs> ก็ไม่ควรทำอะ แต่ทำไปแล้วอะ เดี๋ยว flicker เราใกล้พร้อมแล้วนะคะ อย่างเงี้ยเราก็จ่ายไปจ่ายสองไปทุกคน จ่ายสองไปไกลๆ เพราะมีเพื่อนเพื่อนยืนค้ำให้นะคะ ก็จ่ายสองไปเรื่อยๆ ก็ค่อนข้างแรงนะ เนี่ย flicker พร้อมเดี๋ยวเรามาใช้ combo นั้นกันค่ะ อันนี้เราใช้ blink flicker หนึ่งสามสี่ นะคะ ซาเวียเหลือเลือดนิดเดียว แต่ว่าเขาก็ค่อนข้างน่าจะกดดันละ ถอยออกมาก่อนนะคะ แล้วจะเข้าไปใหม่ ทุกคนดูนะ เหมือนอยู่ไกลมากอะแต่ skill ถึงแบบ เก็บหมดแล้วจ้า รีบเคลียร์เลนกันนะคะ อันนี้เราก็เหลืองรอได้เลย พอเห็นวงตรงนั้นน่ะ มันเป็นวงของคาโตใช่ไหม เนี่ยเราบิงเราก็ต้องบิงออกมานะคะ ดูดิ เรายิงเฟย่าแบบนั้นเลยอะทุกคน สามเม็ดสี่เม็ดอะ สามสี่นัดอะ เดี๋ยวขอเคลียร์เลนก่อน นี่นะคะ เนี่ยเราก็เปิดแบบนี้ก็ได้ตอนที่เราโถมบ้านเขานะ มันจะทำให้เขาแบบ panic อะ เออ โอเคค่ะ เล่น Lunox ก็มีประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับใครที่กำลังฝึกก็ขอให้สู้ๆนะคะ มันเล่นเก่งขึ้นได้แน่นอนถ้าเราชอบตัวนั้นๆนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Opposing forces breathe life.